สวัสดีครับลองวันนี้อยู่กับผม ช่อง Aunda kritchapon อีกแล้วนะครับ
วันนี้มากับใคร
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษเออ
หล่อเหลามากเลยชื่อ
ภูเขาครับสวัสดีครับ
น้องภูเขาครับ สวัสดีครับ วันนี้มาปลูกอะไรครับ
วันนี้เราก็จะมาปลูกต้นใหม่
ต้นไม้กันใช่ไหมไหน พี่ภูเขา พี่ภูเขาเลือกอะไรมาครับ ไม่เห็นต้นไม้เลยครับพี่ภูเขา
ต้น ปรงญี่ปุ่นครับ
ต้นปรงญี่ปุ่น
ครับของอันดาล่า
ปรงเม็กซิกันเหมือนเดิมครับ
อ่า เดี๋ยวเรา จะ
ต่อนะครับ ดินแคคตัสนะครับ
อ่าใส่
ใส่ลงไปเลยนะครับ
แค่เบาๆก่อนนะคะ <laughs> ดามองด้วยสิลูก
ประมาณนี้นะครับ เราจะโชว์โขดมันนะครับ
อ่า ให้พี่ภูเขาต่อลูกอันดาเกียร์เลยลูก
เกลี่ยแบบระมัดระวัง
อ่าพี่ พี่ภูเขาใส่เป็นนิดหน่อยเหมือนเหมือนที่อันดาใส่เลยลูก เนี่ย เพราะมันมีส่วนรากใช่ไหม ถ้าเราใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวรากมันลงไม่ได้ใช่ไหมครับ อ่า นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาขั้นตอนต่อไปเราต้องใส่อะไรครับอันดา
เอาละถึงขั้นตอนต่อไปนะครับ
เราต้องลงต้นไม้ใช่ไหมอ่านี่
ต้นไม้ของเรา เตรียมไว้นะครับ
อ่ารอแป๊บนึง
เอาละครับต่อนะครับตอนนี้เรากำลังเติมดินอยู่นะครับ
เติมดินไปรอบๆเลยครับพี่พี่ภูเขาครับ นู่นดินอยู่ตรงอันดาครับผม
ว้าว มันช่างเป็นภาพที่สุดยอด
อ่า ครับ
จิ้มจิ้มดินด้วยนะครับ
ต้องเอาโขดขึ้นมาด้วยครับลูก โขดก็คือตรงลำต้นมันกลมๆแม่ปินช่วยหน่อยสิ
เนี่ยเนี่ยพี่ภูคล้ายๆแบบเนี้ยลูก
ตรงอ่าให้มันเป็นลักษณะแบบนี้ให้โขดมันขึ้นมา
โชว์โชว์อันนี้ขึ้นมา
ใช่ให้โขดมันขึ้นมา
อ่ากดดินให้ต่ำกว่า เออ ใช
อ่าอย่ากดแน่นครับน้อง
่
เดี๋ยวน้ำมันไม่ไหลนะครับ
ชอบ ชอบอันนี้เออเดี๋ยวน้ำไม่ไหล <laughs> ถูกต้อง อ่า
ทุกคนครับ
หนูอยากให้น้องเอียงหรืออยากให้น้องตั้งตรงหนูก็จับเลยครับไม่ต้องกลัวครับน้องน้องแข็งแรงทนทานมากครับ
น้องเขามีคุณภาพนะครับ
อันดาถึงไหนแล้ว
แบบนี้เลยนะครับ
โขดขึ้นมาหรือยัง
อย่าลืมใช้ยา
ไม่เห็นชมพูชมพูเลย
กดข้างๆ
นี่ประมาณนี้นะครับ
ไม่ให้มันเพราะเดี๋ยวจะใส่
อย่าลืม
ไม่เห็นชมพูชมพูเลย
หิน
อย่าลืมใช้ยาสิบอย่าลืมใช้แปรงฟัน
อ่าใช่เดี๋ยวเราจะใส่หินถูกต้อง
ตรงนี้โชว์
คอเกตถูด้วยนะครับ ตอนทำความสะอาดน้อง
เดี๋ยวเพิ่มใส่หาอะไรมาใส่ตรงนี้ดีไหม
โขดขึ้นมาหรือยังลูกไม่เห็นโขดเลยลูกของอันดา
ดีไหมคะ ดีไหมคะ
ไหนของพี่ภูเขาโขดขึ้นมายังโขดขึ้นมาสวยแล้วอ่ะ
เคลียร์เคลียร์นะครับ
พร้อมหรือยังลูกพร้อมจะตกแต่งกันหรือยังอันดาเสร็จหรือยัง
ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรมาก
<laughs> ไอตัวนั้นนี่เอาฮาอย่างเดียว
เอาละครับกบกบน้องนะครับ
ป้าป่าก็ทำรั้วอยู่ข้างหลังบ้านนะครับอ่ะ พร้อมยังครับจะลงจะลงสีกันหรือยัง
เอาละครับประมาณนี้นะครับ
อ่ะพร้อมยังครับ
เอาละครับถึงเวลาลงสีแล้วนะครับ
คิดก่อนนะว่าจะเอาสีไหนมาใส่
เริ่มยังเนี่ย
ใช่ จะดูที่พี่ภูเขาก่อนครับอันดาไม่ดูแล้วครับขี้เกียจดูอันดา
เอา
<laughs> ดูไว้ดูอันดาไว้เดี๋ยวรอก่อนนะครับเดี๋ยวให้
เอาละครับทุกคน
ให้พี่ภูเขาแต่งเสร็จก่อนนะแล้วเดี๋ยวอันดาเริ่มแต่งนะคะทีละคนนะ
เราจะกลับมาเป็นร่างปกติไม่ในอีกไม่ช้านะครับ
<laughs> เดี๋ยวดูพี่ภูเขาก่อนนะเออ
จะกลายเป็นร่างปกติแล้ว
เดี๋ยวรอสักพักน้องเขาก็จะแน่นกับกระถางเนาะ ตอนนี้ยังยังไม่ลงรากดีนะคะ
สวยงามมากเลยนะครับ
เออ
ดูสิทุกคน ว้าว
ยืมตัวไปบ้านเลยเนี่ยอันดา
ยอดไปเลย ดูสิทุกคนเขาเริ่มวางแล้วนะ
ขาว ถ้าจะเอาสีผสมบอกพี่อันเอบอกอันดานะครับ พี่ภูเขา
ครับ โอ้เขาเริ่มจัดวางอย่างสวยงาม ว้าว เขาเริ่มเตะเตะเตะแล้วนะครับ เขาเรียบเรียงอย่างสวยงาม เพื่อให้ได้อรรถรสในปรงญี่ปุ่นของเขา
จริงๆเขาจะมีช้อนเล็กๆอ่ะ อันนี้เราก็ใช้มือกันตลอดเลยนะ
เอาละครับมีช้อนให้ไม่ใช่นะครับ
<laughs> อันนั้นใหญ่ไปลูกมันต้องช้อนเล็กกว่านี้
โดน ปงญี่ปุ่น โดนปงญี่ปุ่นแทงไปไม่รู้กี่
อ่ะสีอะไรครับ สีขาวสวยด้วยเนาะ
พี่ปูปิดถุงสีเขียว
รอบ
เดี๋ยวจะสวยละ
ก่อนลูก
อ่าวางตรงนี้ก็ได้เอาวางไกลๆก็ได้ลูก
เขาเริ่มเรียบ เขาเริ่มเรียบเรียงท่านผู้ชมดูครับ
เผื่อเราจะได้เติม
ดูนะครับ อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามานะครับ
อันนี้มันจะเป็นเซรามิกบอลนะ
ว้าว มันช่างสวยงามเหลือเกินนะครับทุกคนดูสิ
เป็นลูกเซรามิกนะคุณปิน เพราะว่าเขาจะเอาไว้เหมือนกับว่าเวลารดน้ำแล้วมันระเหยน้ำได้ดีกว่าพวกพวกหินน่ะ
ว้าว
เออ แต่ราคามันก็จะสูงกว่า อันนี้ขนาดเล็กสุด
เอาล่ะครับทุกคน
ถ้าบางที่เราเห็นมันก็จะ
ครับดูสิดูสิดูส
เออเดี๋ยวเราจะมาลงอีกสีหนึ่งนะครับ
ิ
วันนี้เป็นเวิร์กช็อป
พี่ภูเขาต้องใส่ระวังระวังหน่อยนะครับมันเพลงนะครับ
มือมือต้องอย่างนี้
หมุนกระถางได้ลูกหมุนกระถางได้ลูก
ใส่เลยครับใส่เลย
พี่ปูถ้ามันใส่มามันจะโดนต้น
โอ้โห
เออหมุนกระถางได้ลูก
ลูกต้องแบมืออย่างนี้เห็นไหมเห็นไหม
ดูสิ
อ่าใช่
อ่า พี่ภูเขาพยายามใส่ให้ไม่เห็นดินนะคะ เวลาเรารดน้ำต้นไม้ มันจะไม่มีดินโผล่ขึ้นมาลำ อ่า รบกวนใจเราใช่ไหม
ดูเป็นระเบียบมากเลยนะครับท่านผู้ชม ว้าวแต่ของเราจะไม่เป็นระเบียบนะครับของเราจะแบบว่า
<laughs>
very good
ตรงตรงไหนที่ที่ไม่อันเนี้ยไม่สวย
ดูสิทุกคน
พี่ภูเขาก็หมุน
เขาเริ่มประดับแล้วนะ
หมุนปุ๊บเงี้ยแล้วก็ใส่ลงไปเออ
เขาเริ่มเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ จาก เขาได้เรียนมาใช่ เออนั่นแหละ
เขาได้เรียน <laughs> เขาไปเรียนศิลปะมาก่อน
ใช่ครับทุกคน
เสียดายตัวไอตัวตุ๊กตามายังไม่ทัน
ดูสิครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
อยู่อยู่ศุลกากรอยู่เลย <laughs> สั่งมาจากจีน ใส่เพิ่มเลยครับ
อ่าอันนี้ให้อันดาเลย
ของเราไม่ต้องสนอะไรนะครับเราจับโยนโยนโยนใส่ลงไปนะครับวางลงไปเลยนะครับ
เดี๋ยวอันดามาแต่งตรงนี้ อุ้ยสวยมากเลยพี่ภูเขา
นี่คือผลจาก การที่เขาได้เรียนศิลปะมาก่อนว้าวสุดยอดปรมาจารย์
อ่า
ตบมือให้เลยครับ
แม่ก็ขำเนาะ อ่าเดี๋ยวพี่ภูเขายกขึ้นมาเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวหมุนหมุนดูกันนะคะว่าออกมาเป็นอย่างไรนะครับอ่ะอันนี้คือปรงญี่ปุ่น นี่กำลังดังอ่ะขึ้นมาเลยลูกอ่าอันนี้ของพี่ภูเขานะครับ ของพี่ภูเขาเสร็จแล้วนะอ่ะหมุนเลยครับหมุนหมุนหมุนกระถางครับ หมุนกระถางนี่สวยไหมอันนี้คือปรงญี่ปุ่นนะ กระถางประมาณหกนิ้วนะคะ ตัวนี้อ่ะ
ไหลไปหากันแล้ว
จ้า
คนเดิมแล้วนะครับเอาละใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย ผสมปนเป โนสนโนแคครับ เออแค่นี้พอ
วางดีๆ ถ้าหนูไม่ใช้แล้วหนูก็ปิดลูก
แค่นี้พอ แค่นี้พอ
โอ้ หกไปข้างล่างหมดแล้วลูก
ที่เหลือเขี่ยครับทุกคน
ดาหกไปข้างล่างหมดแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยเก็บ อาใส่ลงไปต่อนะครับ
เบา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  ใจเย็นๆลูก พี่ภูเขายังค่อยๆใส่ อาดาก็ต้องใจเย็นๆสิครับ
ไป แค่นี้พอ
ปิดก่อนไหมปิดก่อนไหม
เออเดี๋ยวมันหกอีก
เออ ปิดก่อนไหม
นะครับเมื่อกี้หกหลายรอบแล้ว ต่อ แค่นี้พอเรางบ เราประหยัดงบประมาณ แค่นี้พอ เอาละนี่คือผลงานของผมนะครับดู โอ้ผสมบนเปอย่างมั่ว เอาล่ะครับผลงานของพี่ภูเขา
ของพี่ภูเขาสวยเลย
พี่บู present หน่อยดิลูก
เอ
อันนี้ทำเป็นช่องสีสีนะคะทีละสี
อ่า ค่อยๆใส่หินลงไปใช่ไหม
ใช่สวยมากเลย เรามีแค่นี้นะครับ
<laughs> อันนี้เหมือนตัวร้ายอ่ะ
อย่าไปคาดหวังอะไรมากเรามีแค่นี้นะครับ
แต่เราได้ผลลัพธ์เหมือนกันไงลูกเนาะ
ผลลัพธ์คือผมมั่วนะครับส่วนพี่ภูเขาคือผลลัพธ์ออกมาใจเย็นนะครับ
อ่า วันนี้
ส่วนผมโยนโยนโยนใส่ลงไปเป็นผัดกะเพราแค่นี้แหละครับ
พอแล้วไหม พอแล้วไหม อ่ะ
ก็สำหรับวันนี้
จ้า
สวัสดีสวัสดีค่ะ